วันพรุ่งนี้อาจไม่มีอยู่จริง วันพรุ่งนี้อาจมาไม่ถึง เราต่างก็มีวันนี้ นาทีนี้ และวินาทีนี้เท่านั้น เราบอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ นู่นนี่นั่น แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่เคยมาถึง ในความจริง เรามีชีวิตอยู่กับวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ เราไม่รู้ว่าเสี้ยววินาทีต่อไป จะเกิดอะไรขึ้น หากหลับแล้วไม่ตื่นขึ้นมา อาจมีหลายอย่างที่พลาดไปและไม่ได้ทำในชีวิต หลายครั้งเรารอให้โอกาสและวันพรุ่งนี้มาถึง แต่โอกาสไม่เคยมาถึง วันพรุ่งนี้ไม่เคยมาถึง ทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้น เราหลอกตัวเองและคนรอบข้าง โอกาสอยู่ในมือเราแล้ว ในตอนนี้เวลานี้ พระพุทธเจ้าสอนเราให้อยู่กับปัจจุบัน พรุ่งนี้ก็สายเสียแล้ว เราพลาดโอกาสเราก็จะถึงทางตันของชีวิต นั่นก็คือความตาย สุดท้ายไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย หากเราคิดว่าเราเหลือนาทีสุดท้ายในชีวิต ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปทันที ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดหรือออกแบบให้ตายตัว และไม่เป็นอมตะนิรันดร์หรอก มันไม่มี เรามีเพียงวันนี้ และวินาทีนี้เท่านั้น อย่าลังเลที่จะทำอะไร พร้อมกับเติมสิ่งดีๆให้กับชีวิต เพราะพรุ่งนี้จะไม่มีวันมาถึง ฝันดีๆลึกๆในใจได้บอกกับใครหรือยัง มั่นใจเต็มร้อยหรือยัง ที่จะประกาศให้โลกรู้ แล้วลงมือทำ วันนี้ต้องทำให้ดีที่สุด วันนี้ต้องละทิ้งความกลัวทั้งมวล วันนี้ต้องมีแต่คำว่าทำ ทำ ทำ และประสบความสำเร็จ ก่อนที่จะไม่มีวันพรุ่งนี้